กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋า เอ็น เอส เค Channel วันนี้เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเกม Real Yulgang Mobile เซิร์ฟไต้หวันนะครับ พร้อมเปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบแล้วเนาะ Open Beta ละ สิบ ธันวาคมนี้นะครับ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยเนื่องจากเซิร์ฟไต้หวัน Open Beta มาแล้วจะถอดภาษาไทยออกนะครับนะสำหรับใครที่อดใจรอไม่ไหวรอเล่นเซิร์ฟไทยไม่ไหวก็ไปลองเล่นกันได้เลยนะครับ เปิดเซิร์ฟจริงจังแล้วตอนนี้อ่าแต่มีเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษให้เพื่อนๆทุกคนอ่านนะครับ แต่ถ้าถ้ารอไหวก็อาจจะรอเซิร์ฟไทยเนาะเพราะว่าเห็นว่าจะเปิดในช่วงปลายไม่ใช่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะก็ยังไงก็ใครที่มีความประสงค์อยากจะเล่นจริงๆก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างใต้เลยนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้เต๋าขอตัวลาไปก่อนนะครับ มาอัปเดตข่าวคราวให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับเผื่อใครตกข่าวไปนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านใต้เลย คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย